ยายรินบอกมาว่าตอนนี้นาเงินตราร่อยหรอ บ่าวส่ำน้อยค่าเทอมบ่พอ แถมรูปกะหล่อก็เลยเอาให้ บ่เป็นหยังดอก ยายรินสิหาทางใหม่ ยายนานนั้นเป็นจั่งใด พอสิมีให้ข้อยยืมแหน่บ่ พ่อเลี้ยงพาเพลินมาขอยืมเงินรู้สึกเกรงใจ ขายกุ้งจ่อมร่ำรวยเหลือหลาย ช่วยได้ไหมพอได้ไปต่อ ยายลินพัทยา พ่อใหญ่หวังพอได้บ่นอ ยายแวผมกะคิดต่อ ยายติ๋วนายก็พอช่วยได้ไหม แม่ตู้บิมเจ้าของร้านอาหารใจดี อยู่เยอรมนี แม่พันนีป้าทัดว่าไง คุณพี่บงกช คุณแม่แวบพี่ตัวได้ไหม น้องการพี่ดาน้องไทย พ่อใหญ่สายช่วยผมหน่อยนะ ยายจอยสตอรี่ แล้วก็พี่วิ น้องพิมพ์ยูเค น้องเพชรที่อยู่นอร์เวย์ USA ยืมป้าไมรา ยายกลมใจดี พ่อใหญ่สีช่วยผมสักครา อีกคนคือน้องนานา อยู่สวีเดนช่วยอ้ายได้บ่ แม่ตู้บิมเจ้าของร้านอาหารใจดี อยู่เยอรมนี แม่พันนีป้าทัดว่าไง คุณพี่บงกช คุณแม่แวบพี่ตัวได้ไหม น้องการพี่ดาน้องไทย พ่อใหญ่สายช่วยผมหน่อยนะ ยายจอยสตอรี่ แล้วก็พี่วิ น้องพิมพ์ยูเค น้องเพชรที่อยู่นอร์เวย์ USA ยืมป้าไมรา ยายกลมใจดี พ่อใหญ่สีช่วยผมสักครา อีกคนคือน้องนานา อยู่สวีเดนช่วยอ้ายได้บ่